ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กวางให้เป็น จริงๆแล้วกวางอยากทำเป็น timeless เนอะแต่ว่าถ้าเกิดดูในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเป็นคำทำนายในเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามกวางด้วยนะคะ โอเคค่ะ ในหัวข้อคลิปวันนี้นะคะ ก็คือความรักที่จบลงไปแล้วนะคะ คุณอาจจะเคยแค่คุยกันมาก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกัน ใบแรกนะคะ เป็นไพ่1เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่คุณเจออาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ย เหมือนให้ความหวังกับคุณค่ะ มาเป็นระยะเวลาหนึ่งและมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ คุยกันมา 5-6 เดือนแล้ว สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าฉันกับเธอเป็นอะไรกันนะคะนะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่6ถ้วยค่ะ 6ถ้วยเนี่ยเป็นสัญญาณเก่าๆค่ะ คนคุยเก่า แฟนเก่านะคะ หรือว่าคนรู้จักในอดีตนะคะ คนเหล่านี้นะคะอาจจะเข้ามาสั่นคลอนความรักระหว่างคุณกับเขาก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมาจากตัวของคุณเองก็ได้นะ หรืออาจจะมาจากทางฝั่งของเขาก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป๋ไปนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีในรูปแบบนี้ค่ะ กวางยกตัวอย่างเช่นเนาะเขาคนนี้อาจจะคนที่3นะคะ คนเก่าๆของเขาเข้ามา แล้วก็มาแบบเหมือน เธอเลือกสิ เลือกสิ เลือกคนปัจจุบันหรือว่าเลือกฉันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นตัวเลือก ฉันอยู่ของฉันดีๆ ทำไมฉันต้องเป็นตัวเลือก ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ Emperor ค่ะ ใครที่ดีลอยู่กับคนที่เป็น Emperor นะ ก็ค่อนข้างน่าปวดหัวปวดใจซะเหลือเกินนะคะ Emperor เนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ มีลักษณะนิสัยที่แบบ โลกหมุนรอบตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเอง เขาอาจจะไม่ใช่ ธาตุ ไม่ใช่สิ เขาอาจจะไม่ใช่เมษก็ได้ เขาอาจจะไม่ใช่เมษก็ได้ แต่ลักษณะนิสัยเขาจะทำนองนี้ค่ะ คือโลกหมุนรอบตัวเขาเอง ความคิดเห็นของเขามักจะเป็นที่หนึ่ง ความคิดเห็นของเขามักจะถูกต้องเสมอ เหมือนเวลาคุยอะไรกันทุกอย่างคุณต้องคอยตาม ถ้าคุณไม่คอยตามเขาก็จะรู้สึก ทำไมไม่คอยตามอ่ะ เป็นอะไรหรอ งอนอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ตามง้อนะ ก็ไม่ได้ตามง้อ ก็คือปล่อยเลยตามเลย อะไรประมาณนี้ ก็คือเป็นคนที่คิดว่าตัวเองอ่ะสูงส่งเลอค่านะคะ นะ อ่ะ แล้วก็ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย มักมีปัญหาจากคนรอบข้างด้วยแหละ ถึงแม้คนเนี้ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่หูเบา เข้าใจเนอะอาจจะเป็นคนที่หูเบา มีเพื่อนคนหนึ่งที่เหมือนจะหวังดีไม่หวังดีก็ไม่รู้แหละ ตึ๊ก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 มาแล้วก็พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นให้คนนี้ฟัง เชื่อ อีนี่เชื่อ อีนี่เชื่อ ก็มาโวยวายใส่คุณนะ แทนที่จะมาถามไถ่ก่อนว่ามันเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย ละครมากค่ะคุณขา ละครสุดๆไปเลยนะคะ นะ หรือไม่นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อนก็ได้นะ เพื่อนมาก่อน เรื่องเรามาลอง นะ จะต้องไปเที่ยวกับเพื่อนก่อน จะต้องไปนู่นนั่นก่อนนะคะ แล้วเวลาที่คุณแพลนอะไรไว้ในชีวิตค่ะ คุณมักจะโดนเทเพราะเพื่อนของเขาตลอดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ ความเป็นมังกร ความเป็นพฤษภ ความเป็นกัน หรือความเป็นธาตุดินเนี่ย เขาจะมีความแบบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เป็นยังไง เป็นอย่างนั้นนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะหงุดหงิดรำคาญใจก็ได้ค่ะ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะกวางพะอืดพะอมอีกแล้ว อ่ะ ก็จะมีความแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกละคือคิด เขาเวลาเขาคิดอะไรเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาคิด สิ่งที่ถูก แต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันอาจจะเด็กน้อยมากเลย ต่างกับ Emperor นะ Emperor เนี่ยเขาจะมีประสบการณ์เยอะนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ที่สูงแล้วนะ แต่ว่าไอเด็กถือเหรียญเนี่ย เป็นคนที่ประสบการณ์น้อย แต่ลิอาจอยากจะแสดงความคิด เห็นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะนะจนบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกรำคาญหรือบางทีเนี่ย เธอตอนนี้มีช่องทางใหม่ในการหาเงินนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รีเสิร์ชอะไรที่มันแบบ ดูแล้ว deep detail ลงไปด้วยซ้ำนะคะ แค่เอามาบอกคุณเฉยๆนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่6เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะ ความไม่เท่าเทียมก็อาจจะหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยอยากอยู่กับเขามากๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีความเฉยเมย ไม่ค่อยได้อยากอยู่กับเราสักเท่าไหร่นะคะ เวลาแชทอะไรกันก็หนักขวานะคะ มีแต่เราเท่านั้นที่แบบโทรหาเขาอะไรแบบนี้นะคะ หรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเรามักจะช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองให้กับเขาเสมอ เข้าใจแหละว่าคนที่มาดูช่องนี้ค่อนข้างรวยนะคะ แต่ว่า ถ้ามันเกินพอดีล่ะ ถ้ามันเกินพอดีเราก็ต้องคิดแล้วนะคะ มันเกิดการเอาเปรียบได้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ กวางคิดว่าโดยรวมนะ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่ เดาใจยาก เข้าใจยาก มีกำแพงอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดอะไร เนี่ยแหละคือปัญหาระหว่างคุณกับเขา นะคะ แล้วก็มีไพ่1ดาบนะคะ1ดาบเนี่ย ตัวคุณอาจจะพยายามไม่คิดเยอะ ไม่คิดมาก พยายามปลอบใจตัวเองว่า โอเค คนนี้ฉันเลือกแล้ว คนนี้แหละ อะไรอย่างนี้ อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ จริงๆแล้วปัญหาของคุณก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเกินไปเนาะ อาจจะแค่ lack of communication นะคะ เดี๋ยวกวางขอไพ่เพิ่มนะจ๊ะ กวางขอไพ่เพิ่มให้กับ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้หน่อยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นอย่างไรบ้างนะ5ดาบค่ะ ตามด้วย1ถ้วยค่ะ แล้วก็ Judgment ค่ะ แล้วก็ Strength ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปต่อได้นะ ยังคงไปต่อได้ ยังมี1ถ้วยอยู่ ยังมี Judgment อยู่นะคะ แต่ไพ่ Judgment เนี่ย เหมือนมาเตือนเนี่ยนะคะว่า สิ่งที่เราทำกันไว้ในวันนี้ค่ะ มันส่งผล เอฟเฟกต์ในวันข้างหน้าแน่นอน ถ้าเราพูดดี ทำดี คิดดี ความรักความสัมพันธ์นี้มันยังคงไปได้ต่อและยืนยาว ดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณกำลังปี๊ดแตก ก็ต้องข่มใจไว้นะคะ และอีกอย่างไพ่ Strength นั่นหมายถึงความอดทนด้วยค่ะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ต้องมีความอดทนอยู่เหมือนกันเนาะ นะ กวางคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะว่า ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ที่จะดีเลิศประเสริฐศรียังไงมันก็ยังคงต้องมีความอดทน เกิดมาก็คนละพ่อคนละแม่บางทีฉันก็ ไม่ชอบชีสแบบนี้ อีกคนนึงชอบชีสแบบนี้หรืออะไรแบบนี้นะคะ ลูกตื่นมาลูกก็ไอเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ดาบนะคะ ตามด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็8ถ้วยค่ะ อันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนคุณค่ะ เตือนคุณว่า ถ้าคุณรู้สึกถึง red flag แล้ว คุณรู้สึกถึง emergency แล้ว จุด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 แล้ว รู้สึกว่า ทำทุกอย่างคนเดียว เผชิญทุกอย่างคนเดียว เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ เดินออกเถอะ เดินออกเถอะ ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเถอะ ตัดสินใจเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยว เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเถอะ กวางก็รู้แหละว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่แบบว่าโอเคมันไม่ดีฉันจะออกเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวนี้แหละ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าถ้ามันมีสัญญาณมาแล้วค่ะ นะ อย่าให้ใครสักคนนึงต้องมาทำร้ายจิตใจคุณ อย่าต้องไปทนอะไรกับที่มันไม่ควรที่จะทนนะคะ เราออกมาเราสามารถหาโอกาสใหม่ๆที่ดีๆได้นะ นะคะ ขอดูต่อหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวพาเข้าบ้านค่ะ 3ถ้วยค่ะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวเหงา ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครสนับสนุนนะคะ เพื่อนคุณเนี่ยคอยสนับสนุนนะคะ ถึงแม้เพื่อนจะกินอาหารหมา เพื่อนก็ยอมค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เพื่อนยังไงก็สนับสนุนคุณค่ะ คุณจะได้ energy ที่ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า โอ้ ฉันเคยมีความรักที่เฮงซวยเหรอ ขนาดนั้น อ่ะ คราวนี้กวางขอไพ่เพิ่มเติมอีกสักใบสองใบแล้วกัน 10ถ้วยนะคะ แล้วก็2ไม้ค่ะ แล้วก็9ถ้วยค่ะ 10ถ้วย 2ดาบ แล้วก็ 9ถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้าใครยังไปต่อ มันก็ดีแหละ แต่คุณน่ะ เป็นตัวเองเหรอ ต้องปิดหูปิดตาในสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เนี่ย อ่ะ ดู ปิดหูปิดตา ไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่รู้อะไรเลย ไหวเหรอ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูความคิดของเขานิดนึงนะคะ ความคิดของเขา เดทค่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะ กวางขอโทษแหละ ถ้าเกิดกวางไปสะกิดต่อมใครหรืออะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างนี่มันเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าอยากจะรู้จริงๆนะคะ มาดูดวงกับกวาง โดยมีชื่อคุณและชื่อเขาแน่นอนมันเป็นดวงของคุณ นะ มันเป็นดวงของคุณ การที่กวางมาทำ YouTube เนี่ย เพื่อให้คุณเนี่ยมาเห็นหน้าค่าตาว่า อ๋อ อีนี่ไม่ได้มาหลอกนะ จริตในการอ่านไพ่เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้หยาบคงหยาบคายอะไรแบบนี้นะคะ ฝากไว้ในอ้อมใจค่ะ อ่ะ มีไพ่เดทนะคะ แล้วก็ตามด้วย King of Swords ค่ะ เขาคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ และไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ 5เหรียญค่ะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง I don't care เป็น ความคิดที่ดูใจร้ายมากเลยนะ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจบกันนะคะ <sighs> ขอดูไพ่ข้อความหน่อย ไพ่ข้อความ Get the fuck out of here with that bullshit เหมือนเขาไล่เลยอะ เหมือนเขาไล่เลยอะ เหมือนเขาไม่ชอบเรา แล้วเขาก็ อะไรที่เราแตกต่างและแปลกแปลกเกินไปจากเขา เขาไม่โอเคนะคะ นะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาอะพร้อมที่จะไปทำงานแล้วนะ ทำงานในที่นี้หมายถึงว่า relationship นะ หมายถึงที่อยากที่จะ สานสัมพันธ์ต่อไปนะคะ มันก็อาจจะมีหลายท่านนะคะที่ยังไปต่อได้นะคะนะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าความรักหรือว่าหัวใจของเขานะ ตอนนี้เขาล็อกแล้วนะ เขาล็อกปิดตายหัวใจแล้วนะ นะ ปิดตายหัวใจมีเราแค่คนเดียวไหมที่มีกุญแจ หรือว่ามันปั๊มกุญแจไว้ให้เป็นสิบสิบอัน เอ๊ะ อีกหนึ่งใบค่ะ อีกหนึ่งใบ เขาบอกว่า เขาอยากที่จะ หนี เมื่อกี้มันตัด เดี๋ยวเราเอาอันใหม่นะคะ เขาบอกว่า someone doesn't want you to leave ก็คือหมายถึงตัวเขานั่นแหละ เขาไม่ต้องการให้คุณเนี่ยจากเขาไป แสดงว่าเขามีความเอ๊ะแล้วแหละว่านิสัยที่เขาทำเนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลย มันมีแต่ทำให้แย่ลง แย่ลง เอาแต่ใจ แย่ลง แย่ลง อะไรแบบนี้นะคะนะ บางครั้งรู้ตัวก็สายไปแล้วใช่ไหมเอ่ย อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาตามนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับกวางด้วยนะคะ ช่วงนี้กวางไม่สบายมากๆเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย